พเดิม แล้วรุ่นพี่เรา หลายคนก็ยังไม่รู้มันเป็นคืออะไร ไอ้รุ่นที่จบไปประมาณ10 ปีที่นี่ก็ยังไม่รู้ว่าเทคนิคกรุงเทพมันคืออะไร การให้ข้อมูลผิดกับพวกเราน้องเข้ามาก็ให้ข้อมูลผิด
สักครู่นะคะ ในส่วนของ Facebook ของภาควิชานะคะ ก็จะแจ้งข่าวสารแล้วก็กิจกรรมต่างๆของภาควิชา ก็น้องนักศึกษาที่สนใจก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มได้เลยนะคะ search คำว่าภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มทรกนะคะ นักศึกษานะคะ คณะครุศาสตร์ที่ได้ผลการเรียนเฉลี่ย GPA นะคะ ติด1ใน10ของมหาวิทยาลัยค่ะ โดยจะมีอันดับที่ 9 นะคะ เด็กนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการได้ 3.75 นะคะ สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาห ขอโทษค่ะ สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ รหัส 54 ก็ได้เกรดเฉลี่ย 3.43 นะคะ ทีนี้ต่อไปของมหาวิทยาลัย www.rmutk.ac.th นะคะ แล้วก็ คลิกมาทางขวาจะเห็นชื่อคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ในส่วนของเว็บไซต์คณะก็จะแจ้งข่าวสารแล้วก็กิจกรรมเช่นเดียวกัน ส่วนที่ อันนี้จะเป็นเอกสารดาวน์โหลดนะคะ อยู่ด้านบน สำหรับนักศึกษาที่ในชั้นปีที่ 3 หรือ 4 ที่เราจะทำโปรเจกต์ค่ะ จะมีเอกสารที่ต้องดาวน์โหลด ก็คือคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอเค เงียบ ต่อไปก็จะแจ้งวิธีการลงทะเบียนนะคะสำหรับในเทอมนี้น้องๆก็ยังไม่ต้องลงทะเบียนเองเพราะว่ามหาลัยเขาจะเป็นคนลงให้ใช่ไหม ส่วนในเทอมถัดๆไปหรือปีต่อไปเราจะลงทะเบียนเอง เดี๋ยวจะสอนวิธีการลงทะเบียนให้ทราบนะคะและตามเอกสารที่แจ้งไป
หน้าแรกหน้าแรกหน้าคณะ หน้ามหาลัยกันดิ
เราจะเข้าจากทางเว็บไซต์ของ
ของ
ทะเบียนก็ได้ค่ะ หรือว่าจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้ ถ้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยงานทะเบียนจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป จะขึ้นระบบแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ให้เราคลิกตรงที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่รหัสประจำตัว ใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนค่ะ รหัสนักศึกษาต้องใส่ขีดด้วยนะคะ ถึงจะเข้าได้ ส่วนรหัสผ่านตอนแรกที่มาจะเป็นรหัสบัตรประชาชนก่อน แล้วก็
ไม่ใช่ นักศึกษา
จะเป็นรหัสนักศึกษาก่อนนะคะ แล้วก็ภายหลังเราจะไปเปลี่ยนก็ได้ ก็เข้าสู่ระบบนะคะ
แล้วมันจะให้เปลี่ยนรหัสผ่าน
ถ้าเริ่มแรกเราเข้าอ่ะ มันจะให้เปลี่ยนรหัสผ่าน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ แล้วขึ้นอยู่กับเรา แล้วก็ถ้าสมมติเราไม่เปลี่ยนนะคะ เราก็กดถอยกลับ มันจะขึ้นหน้าชื่อเรา แล้วก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จ ถ้าเราจะลงทะเบียนนะคะ ก็คลิกไปที่ด้านซ้ายมือลงทะเบียนนะคะ ทางสวท.เขาจะแจ้งกำหนดการมาให้ว่าช่วงไหนที่เราสามารถลงทะเบียนได้ แล้วก็ลงทะเบียนในช่วงนั้นนะคะ อันนี้พี่เขาลงทะเบียนไปแล้ว ถ้าเราจะตอนแรกถ้าเราจะลงเพิ่มหรือว่าเราจะค้นหารหัสวิชาแล้วก็กดเข้าไปข้างล่างคือค้นหา เดี๋ยวดูตามเอกสารนะคะเพราะอันนี้พี่เขาลง ยืนยันไปเรียบร้อยแล้ว
ยังครับ Tish, tish, tish. Tish, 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 tish.
ถ้าสมมติว่าเราจะเข้าใช่ไหมเมื่อกี้เราก็เลือกตรงขอดูรายวิชาที่เปิดสอนเราก็เลือกในหมวดวิชาที่เป็น152557ถ้าสมมติเป็นเทอมนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกขั้นที่2เราก็เลือกเป็นคณะครุศาสตร์จะได้ดูว่าวิชาไหนที่เปิดสอนมานะคะ แล้วก็ขั้นที่5ถ้าเรายังไม่รู้ว่ารหัสวิชาที่เปิดมันมีอะไรบ้างเราก็คลิก search หาไปเลยอันนี้ก็จะขึ้นของคณะครุศาสตร์ทั้งหมดแต่ถ้าเรารู้รหัสเลขแล้วเราก็ใส่ไปตรงช่องที่ค้นหาก็ได้แล้วก็ใส่ดอกจันไปเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้นะคะ พอสมมติเรา search หน้าที่เป็นวิชาขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ แล้วถ้าเราจะเพิ่มเป็นรายวิชาที่เราต้องการลงทะเบียน
มันจะมีปุ่มจะมีวัน
มันจะมีปุ่มให้เพิ่มแล้วก็ตะกร้า แล้วก็กดเข้าไปที่ตะกร้า
มีวันให้ลงอีกวันหนึ่ง จะมีวันเพิ่มลงทะเบียนให้อีกช่วงหนึ่งแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันเป็นลงทะเบียนก่อนมันจะมีปุ่มด้านซ้ายมือจะเขียนว่า เพิ่มลดรายวิชา แล้วก็กดเข้าไปมันก็ทำเหมือนเดิมอะทำเหมือนลงทะเบียนเหมือนครั้งเดิม มันมีปุ่มนั้นเพิ่มขึ้นมาเฉยๆสงสัยไหมคะ สงสัยได้ไหม
ตรงหน้านี้นะหน้า ทางซ้ายมือนะคะ ถ้าสมมติเราจะ search หารายวิชาตรงนี้ก็ได้ใส่เลขรหัสลงไป แล้วก็ค้นหาก็จะขึ้นหน้ามาตะกี้มาว่ารายวิชาที่เปิดสอนอะมีวิชาอะไรบ้าง เรียนวันไหนอาจารย์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราสนใจแล้วก็ถ้าเราจะสนใจเรียนแล้วก็คลิกไปที่ตะกร้า แล้วมันก็จะเพิ่มเข้ามาในหน้านี้ หน้านี้พอเสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่าเราลงไปแล้วเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปทุกวิชาครบแล้ว ต้องการจะลบมันก็จะมีปุ่มลบให้อยู่ แล้วก็สามารถลบได้ออกจากตะกร้าจนกว่าสมมุติว่าอันนี้เราครบแล้วใช่ไหมคะ เราตามแผนการเรียนที่เราดูมาแล้วเนี่ยว่าเราจะลงแค่นี้ แล้วก็มีปุ่มทางซ้ายมือสีแดงๆจะเห็นว่ายืนยันการลงทะเบียน อันนั้นก็คือยืนยันแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว คือเราต้องตรวจทานก่อนแล้วค่อยยืนยันครั้งสุดท้าย นี่คือ วิธีการลงทะเบียนนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามได้หรือว่าลองดูจากเอกสารที่แจกไป ถ้าเราจะกลับมาย้อนหน้าแรกเราก็คือกดถอยกลับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าแรกตอนที่เราเข้ามา แล้วมันก็จะมีถ้าสมมติเราลงเรียนไปแล้ว พอเทอมถัดไปแล้วก็ดูที่ผลการลงทะเบียน แล้วก็ อันนี้คือยังไม่ได้ลง นะคะ แล้วก็มีผลการศึกษาด้านล่างว่าสามารถเราเช็คได้ว่าเราได้เกรดอะไรบ้าง อันนี้แล้วก็ขึ้น GPA ให้ด้วย อันนี้คือต้องเรียนก่อนนะ แล้วพอมีเกรดออกมามันก็จะขึ้นตรงผลการศึกษา
นี่ของใครนะของมนตรี
อันนี้ของพี่มนตรีค่ะ
เนี่ยของมนตรีได้เกรดเท่าไหร่ 3.64นะถ้าคุณเรียน 3.64 อย่างนี้เนี่ยจะมีโอกาสอย่างพี่มนตรีเนี่ยตอนนี้ก็คือได้รับทุนไปฝรั่งเศสก็เพิ่ง ไปสัมภาษณ์รับทุนอย่างเงี้ยนะเห็นไหมว่าเรียนดีตั้งใจเรียนกับเรียนไปเถอะเอาแค่ผ่านมันต่างกันเยอะอนาคตอ่ะมันต่างกันเยอะ นะครับผมถึงอยากจะให้หลายๆคนเนี่ยตอนนี้มีโอกาสเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันมาเรื่อยๆทุนพวกนี้นะครับดังนั้นขอให้พวกเราเตรียมตัวให้พร้อมคุณพร้อมเพราะเวลาผมจะคัดเด็กไปเรียนแน่นอนผมต้องคัดคนที่มีเกรดที่ดีเพราะต้องเรียนโอกาสจบต้องมีถูกไหมไปเรียนปุ๊บโอกาสไม่จบแล้วก็เงินที่ไปเรียนใครรับผิดชอบนะเงินหลวงทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ จึงบอกว่าให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ ทั้งเรื่องเกรด